มาดูอีกตัวอย่างของคนในวัยเกษียณที่เปลี่ยนวิถีชีวิตมาทำเกษตรในรูปแบบโคกหนองนาโมเดลที่จังหวัดตรังนะครับ ทุกวันนี้ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้มากทีเดียวครับ นี่เป็นกิจวัตรประจำวันของร้อยตำรวจเอกสมหมายดำคงครับ เป็นข้าราชการบำนาญแล้วก็ภรรยา ก็คือการให้อาหารสัตว์ที่เลี้ยงเอาไว้ นี่แพะก็มีนะครับ แล้วก็ยังมีเป็ดไก่เลี้ยงเอาไว้ด้วยกันครับ และยังปลูกพืชนานาชนิดบนที่ดินกว่าสี่ไร่ในตำบลบางรักอำเภอเมืองจังหวัดตรัง นี่เป็นชีวิตที่เลือกได้นะครับ ที่ต้องการจะใช้เวลาพักผ่อนหลังเกษียณอายุราชการ เพื่ออยู่กับบ้านมีแหล่งอาหารที่กินได้ ลดการออกไปซื้อของที่ตลาด ก็เลยใช้เวลาว่างค่อยๆพัฒนาพื้นที่ในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล ทำไปทำมาด้วยความหลากหลายนี้เอง จึงทำให้มีรายได้เข้ามาหลายทาง สามารถใช้ชีวิตได้ไม่ลำบากเลยครับ
นะครับรายได้หลักก็มาจากฟาร์ม มาจากการเลี้ยงผึ้งมาจาก สำรองมาก็จากโคกหนองนานะครับที่ได้ได้เป็นตัวยืนฉะนั้นการทำตรงนี้เนี่ย ก็สรุปได้ว่าเราไม่มีหนี้สิน นะครับสามารถตรวจสอบได้นะครับแล้วก็อยู่อย่างสบาย ลดปัญหาว่าเนี่ยตำโคกหนองนาดีอย่างไรก็มีมีปัญหา ทางด้านเศรษฐกิจราคาจะถูกจะยังไงเราก็อยู่ได้นะครับเพราะเราปลูกเองกินเองใช้เอง
นอกจากทำการเกษตรแล้วนะครับ ยังหาวิธีอุดและลดค่าใช้จ่ายในด้านอื่นๆ อย่างเช่นค่าไฟครับ อย่างที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับ ร้อยตำรวจเอกสมหมายเขาพาทีมงานของเราไปดูวงจรที่ต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ที่ปัจจุบันเนี่ยติดตั้งไว้ สาม จุดด้วยกัน นำไฟฟ้ามาใช้กับทุกกิจกรรมในสวนและก็ครัวเรือน ทำให้ตอนนี้ครับไม่ต้องจ่ายค่าไฟแม้แต่บาทเดียว
ฉะนั้นที่บ้านไม่ไม่มีการเสียค่าไฟครับเพราะว่า แสงสว่างไปในบ้านแสงสว่างไปในห้องประชุมแสงสว่างไปในโรงงานแปรรูปก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์ครับ
ที่บ้านด้วยไหมคะ
ที่บ้านด้วยครับที่บ้านด้วยแต่ว่า ที่นี่เพราะว่าปกติแล้วก็ไม่ไม่ใช้ ไฟเท่าไหร่เพราะว่าเลี้ยงผึ้งถ้าเปิดไฟไฟก็มา เล่นผึ้ง
อ่า
นะครับแล้วก็ทีวีก็ไม่ได้ใช้แต่เปิดใช้ก็เปิดเฉพาะกลางวันครับผม
แล้วสมมุติ
นอกจากจะดีต่อใจแล้วยังดีต่อกายด้วยนะครับ เพราะว่าทุกวันก็ต้องออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ไปตลาดสดครับ ไปเก็บเศษผักเศษผลไม้ เศษปลาที่พ่อค้าแม่ค้าทิ้งนำมาทำเป็นอาหารสัตว์ ก็ทำให้เขาเองได้ขยับร่างกาย แล้วก็มีการออกกำลังกายอยู่อย่างสม่ำเสมอด้วยครับ สองเรื่องที่เรานำเสนอชีวิตในวัยเกษียณนี้นะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าจริงๆทางเลือกของแต่ละคนก็ย่อมจะแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าเริ่มต้นจากสิ่งที่เรารักเราชอบ ก็มักจะทำออกมาได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ